พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ครูบาศรีวิชัยท่านเป็นพระมหาเถระล้านนา ผู้สร้างคุณประโยชน์ให้กับพุทธศาสนา เป็นที่เคารพนับถือของชาวล้านนา และสาธุชนโดยทั่วไป สิ่งที่ท่านได้ทำไว้อันเป็นที่จดจำให้ระลึกถึงคุณงามความดี มีอยู่หลายประการ หนึ่งในนั้นคือการสร้างถนนขึ้นดอย วัดดอยสุเทพราชวรวิหาร จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อปีพุทธศักราช 2477 ทำให้ครูบาศรีวิชัยได้รับขนานนามว่า ตนบุญแห่งล้านนา หรือนักบุญแห่งล้านนานั่นเอง ครูบาศรีวิชัยท่านยังมีวัดปฏิบัติอันเป็นที่น่าเคารพเลื่อมใส และเคร่งครัดในการปฏิบัติกรรมฐานอย่างมาก ด้านการสงเคราะห์ช่วยเหลือญาติโยมนั้น มีครั้งหนึ่งซึ่งได้บันทึกเหตุการณ์ไว้อย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ครูบาศรีวิชัย ท่านได้มาสอนคาถาห้ามยักษ์ในนิมิตของกะเหรี่ยงผู้หนึ่ง ซึ่งตายไปแล้ว 24 ชั่วโมง และจะถูกยักษ์จับกิน แต่เนื่องจากกะเหรี่ยงคนนั้นเคยตัดไม้ เพื่อทำต้นทางในงานพิธีตานใช้ตานแทน ครูบาศรีวิชัยจึงได้มาสอนคาถาดังกล่าวในนิมิตเพื่อไล่ยักษ์ ทำให้กะเหรี่ยงฟื้นจากความตาย จากนั้นเขาจึงนำคาถานี้ไปบอกแก่ครูบาเจ้าชัยวงศา ท่านจึงบอกว่าคาถานี้นอกจากจะห้ามยักษ์อมนุษย์ผู้มีมัจฉาทิฐิแล้ว ยังห้ามบาปสงเคราะห์กรรมได้ ให้บาปเคราะห์กรรมเบาลง และยังกันคุณไสยไสยเวทได้อีกด้วย คาถาห้ามยักษ์ครูบาศรีวิชัย ตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวว่า อะสยักขังกุเลพุทโธ อะสยักขังกุเลธัมโม อะสยักขังกุเลสังโฆ อะสะเมตตายะสุเร สวาหายะ คาถานี้ใช้ภาวนาทุกครั้งก่อนออกจากบ้านเรือน กันภัยได้ดีนักแล
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่